เออตื่นแต่เช้าแฮะ มาเนาะ ฮะ
โอ้ตัน ทำไมไปไปรบกับหมาบอก
โอ้แต่ไปที่บอลห้องน้ำแม่นโอ้แต่ไปบอลห้องแม่น
มันเห่าเรื่องธรรมชาติของมันนะผมก็ยังโดนเห่าเลย โจรวัดสำไง ท่านอพปร
จำตัวตัวมือบดเนาะ
สวัสดีครับท่าน ผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับ วิถีชุมชนคนบ้านเรานะครับก็มาเรียนรู้ มาดูงานนะครับ <laughs> มาดูงานที่ดูไบ <laughs> นะ ท่านผู้ชมเคยเห็นท่าน ผู้ช่วยไหมครับนั่น ผู้ช่วยเดินมาแล้วนะ สวัสดีครับ
ถ่ายรูปโม่ยังไง
ไปไหนครับ
ไปซื้อน้ำมันเครื่อง
อ๋อครับ ได้เลยครับ ทำไมเดินมาล่ะครับ
ขี้เกียจขี่รถ
อ๋อเอาทำไมไม่บินมาล่ะครับ ไปแล้ว ครับฝากไว้ด้วยครับวิถีชุมชนบ้านเรานะฮะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะติดตามด้วยก็ดีนะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ